คู่มือแนะนำการใช้งานระบบสำหรับเจ้าหน้าที่ ในการใช้งานรายการชั้นข้อมูลและแผนที่ ก่อนเข้าใช้งานต้องเข้าสู่ระบบด้วยการกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน เมื่อเข้าสู่หน้าแผนที่ ผู้ใช้งานสามารถเลือกแสดงผลข้อมูลชั้นข้อมูลตามต้องการ เช่น สะพาน ปริมาณจราจร เป็นต้น สามารถเลือกประเภทของแผนที่ที่ใช้แสดงได้จากโหมดแผนที่ สามารถแสดงผลจุดที่สนใจได้ เมื่อกดสัญลักษณ์ดังกล่าว ข้อมูลจะส่งไปแสดงผลที่ Google Street View ระบบสามารถแสดงสรุปค่าสภาพทางโดยการจัดกลุ่มค่าสภาพทางดังนี้ เมื่อเปลี่ยนระดับการซูม ระบบจะแสดงชั้นข้อมูลตามระดับการเซตซูมนั้นๆ โดยสามารถเลือกแสดงผลค่า IRI หรือ Rutting และปรับระดับการซูมของแผนที่จากแถบทางด้านซ้าย เมื่อมีข้อสงสัยในการใช้งานหน้าแผนที่ สามารถกดปุ่มเครื่องหมายคำถาม เพื่อดูคู่มือแนะนำการใช้งานระบบ